เมื่อเขาเกิดมาพร้อมพลังวิเศษที่สามารถมองเห็นต่างโลกได้ สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสปอยหนังเรื่อง The Dark Tower ซึ่งก่อนจะไปรับชมกัน คลิปนี้ผมขอทุกคน 81 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับ หากใครอยากรับชมกันแล้ว ก็เชิญไปรับชมรับฟังกันได้แล้วครับ โดยหนังจะบอกเล่าเรื่องราวของเจค เด็กหนุ่มสุดธรรมดาคนหนึ่งที่ได้ตื่นขึ้นมาเพราะเหตุการณ์แผ่นดินไหวในตอนเช้า เจคนั้นได้พักอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์เก่าๆกับแม่และพ่อเลี้ยงของเขา ซึ่งในทุกวันเจคนั้นก็มักชอบฝันแปลกๆอยู่เสมอ ทุกครั้งที่เขาฝัน เจคเนี่ยจึงมักชอบวาดภาพสิ่งที่เขาเห็นในความฝันออกมา แม่เลยต้องส่งเขาไปพบจิตแพทย์เพื่อรักษาอาการฝันประหลาดดังกล่าว แต่ทว่าในวันนั้นเจคได้ไปหาจิตแพทย์เพื่อพูดคุยเรื่องราวในความฝันของเขาเหมือนทุกครั้ง เขาได้เอาภาพวาดต่างๆที่เขาวาดออกมาให้หมอจิตแพทย์ดู โดยเมื่อคืนเจคเนี่ยฝันเห็นภาพว่ามีหอคอยบางอย่างกำลังจะถูกทำลาย เขาจึงคิดว่าสาเหตุที่เกิดแผ่นดินไหวในตอนเช้า มันน่าจะเป็นเพราะหอคอยถูกโจมตี ซึ่งเจคนั้นก็เชื่อว่าความฝันที่เขาฝันเห็นเนี่ยเป็นความจริง ผมไม่ได้บ้านะ แต่นั่นมันไม่ใช่ความฝัน เจคกล่าว เจคเล่าต่อว่าเขามักจะฝันเห็นสิ่งเดิมๆตลอด ไม่ว่าจะเป็นหอคอย หรือแม้แต่ชายชุดดำที่ดูท่าทางน่ากลัว หมอเลยคิดว่าสาเหตุที่เจคมักชอบฝันแปลกๆ มันอาจจะเกิดจากปมในวัยเด็กที่เขาต้องสูญเสียพ่อแท้ๆของตัวเองไป หมอจึงพยายามบอกว่าทุกอย่างที่เจคเห็นน่ะมันเป็นเพียงแค่ความฝัน มันไม่ได้มีอยู่จริง ในเวลาต่อมา ระหว่างที่เจคกำลังจะเดินทางกลับบ้าน เขานั้นก็ได้มองไปเห็นชายที่ดูท่าทางแปลกๆคนหนึ่ง ในตอนนั้นจู่ๆก็ได้มีชายจรจัดเข้ามาบอกให้เจคระวังตัวเอาไว้ มันจะจับตัวเธอไป ชายจรจัดกล่าว พวกมันจะลักพาตัวเด็กแบบเธอแล้วพาข้ามภพ เด็กที่มีพลังพิเศษแบบเจค สิ่งที่พวกมันต้องการคือพลังภายในจิตใจของเธอ เจคเนี่ยมันก็ตกใจสิครับ จู่ๆมีใครไม่รู้มาพูดจาแปลกๆกับเขาแบบนั้น เขาเนี่ยจึงรีบวิ่งขึ้นรถบัสเพื่อกลับบ้านทันที ซึ่งพอกลับมาถึงเขาก็ได้เจอกับทิมมี่หรือเพื่อนสนิทเพียงคนเดียวของเจค โดยทิมมี่ได้แวะมาเล่นที่บ้านของเจคอยู่บ่อยๆ แต่หลังจากที่เจคกลับมาถึงบ้าน เขาก็ได้บังเอิญไปได้ยินแม่กับพ่อเลี้ยงของเขาที่กำลังเถียงกันเรื่องที่จะส่งเจคไปรักษากับจิตแพทย์คนอื่น เพราะดูเหมือนว่าตอนนี้รายจ่ายของทั้งสองเนี่ยจะมีมากขึ้น และจากการที่เจคต้องเดินทางไปหาหมอบ่อยๆ มันก็ทำให้พ่อเลี้ยงของเขารู้สึกไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ แม่เลยเข้ามาบอกกับเจคว่าเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเธอเนี่ยจะส่งเจคไปรักษาที่คลินิกอื่น เจคเนี่ยจึงทำได้แค่เพียงบ่นเรื่องต่างๆให้ทิมมี่ฟัง โดยเขาคิดว่าต่อให้ไปหาหมอมันเนี่ยก็ไม่ช่วยอะไร แถมเสียเวลาเปล่าอีก ในคืนนั้นหลังจากที่เจคนอนหลับ เขาเนี่ยจึงเริ่มฝันแปลกๆอีกครั้ง โดยในความฝันเจคได้เห็นภาพของชายชุดดำ ชายคนนั้นได้โผล่ไปทำลายหมู่บ้านแห่งหนึ่งจนราบเป็นหน้ากลอง ในเวลาเดียวกันโรแลนด์และหนึ่งในอัศวินปืนไวได้กลับมารายงานกับพ่อของเขาว่าพวกเขาเนี่ยล้มเหลวในการทำภารกิจปกป้องหอคอย แต่ทว่าไม่นานชายชุดดำเนี่ยก็ได้โผล่มาและได้ใช้เวทมนต์สังหารพ่อของโนแลนอย่างเลือดเย็น ก่อนที่ชายชุดดำนั้นจะได้บอกกับโรแลนด์ว่าถึงแม้ว่าเวทมนต์ของเขามันจะใช้ไม่ได้ผลกับโรแลนด์แต่มันก็อีกไม่นานหรอก ด้วยความโกรธโรแลนด์จึงทำการลั่นไกใส่ชายชุดดำแต่ชายชุดดำเนี่ยก็สามารถใช้นิ้วของเขารับลูกกระสุนของโรแลนด์ได้อย่างง่ายดายพร้อมบอกว่าหอคอยจะต้องล่มสลาย จากนั้นเจคก็ฝันเห็นภาพของบ้านหลังหนึ่ง ก่อนที่เขานั้นจะได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา เจคเนี่ยจึงรีบวาดภาพของโรแลนด์หรืออัศวินปืนไวไปให้ทิมมี่ดูพร้อมกับภาพวาดบ้านหลังเก่าที่เขาเห็นในความฝัน ซึ่งสิ่งที่ทำให้เจคดูสนใจเป็นพิเศษก็คือบ้านหลังที่เขาเห็นเนี่ยมันดันมีตู้ไปรษณีย์ของสหรัฐอยู่ด้วยเขาเลยคิดว่าบ้านหลังนี้น่าจะมีอยู่จริง แต่ถ้าว่าทิมมี่หรือเพื่อนของเขาเนี่ยก็ดูไม่ค่อยสนใจนัก ในวันนั้นเจคจึงเอาภาพวาดบ้านหลังนั้นไปโพสต์ถามคนในเน็ตว่ามีใครรู้จักหรือเคยเห็นบ้านหลังนี้บ้างไหม แต่ยังไม่ทันที่เขาจะได้คำตอบพ่อเลี้ยงของเจคก็ได้เข้ามาบอกว่าถึงเวลาที่เจคเนี่ยต้องไปหาจิตแพทย์แล้ว ต่อมาเจคเนี่ยจึงได้เจอกับจิลหรือจิตแพทย์คนใหม่ของเขา ซึ่งเจคจะต้องย้ายไปอยู่ที่คลินิกของเธอเป็นเวลา2 วันเพื่อเข้ารับการรักษา แต่ถ้าว่าไม่นานเจคเนี่ยก็เริ่มสัมผัสได้ถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่าง เขาได้สังเกตไปเห็นรอยแผลเป็นบนคอของผู้ช่วยของหมอคนนั้น เขาจึงไปบอกกับแม่ว่าคนพวกนี้นี่เป็นคนไม่ดีพวกเขาคือมนุษย์หนังปลอมที่เขาเคยเห็นในความฝันพวกมันจะเอาหนังของมนุษย์มาสวมเพื่อปลอมตัวเป็นพวกเรา โดยเจคพยายามขอร้องให้แม่เชื่อเขาสักครั้งแต่แน่นอนว่ามันคงจะไม่มีใครยอมเชื่อเรื่องแปลกๆแบบนี้ ทว่าในวินาทีนั้นเองเจคนั้นก็ได้เหลือบไปเห็นข้อความที่ชาวเน็ตเขียนตอบว่ารู้จักบ้านหลังที่เจควาดมันตั้งอยู่ที่ดัชฮิลในบรุกลิน เจคพอเห็นแบบนั้นเขาเลยกะว่าจะเดินทางไปที่นั่น เขาเลยทำท่าทีว่าจะยอมเข้าไปรับการรักษาแต่เขาขอเข้าไปเอาแปรงฟันในห้องน้ำก่อน ซึ่งหลังจากที่เจคเข้าไปในห้องน้ำได้สักพัก จิลหรือหมอเนี่ยจึงเริ่มรู้ตัวแล้วว่าเจคน่าจะกำลังพยายามหนี แต่กว่าที่คนพวกนั้นจะรู้เจคนี่ก็ได้เผ่นแนบไปเรียบร้อยแล้ว โดยหลังจากที่เจคหนีออกมาได้เขาเนี่ยจึงเริ่มออกเดินทางตามหาบ้านหลังที่เขาเคยเห็นในความฝัน เขาได้เดินทางไปยังบรุกลินและได้เจอกับบ้านหลังนั้นจริงๆตามที่ชาวเน็ตบอก เจคเลยตัดสินใจแอบเข้าไปในบ้านหลังนั้น ซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นบ้านร้างครับเขาจึงพยายามเดินออกสำรวจภายในบ้านหลังนั้น ซึ่งเจคก็เดินไปเจอกับเครื่องป้อนหมายเลข โดยมันได้บอกให้เจคใส่รหัสจุดหมายที่เขาต้องการจะไป เจคเลยลองกดตัวเลขที่เขาเคยเห็นในความฝันลงไป ไม่นานประตูมิตินี่ก็ได้โผล่มา โดยเครื่องนั้นได้แจ้งว่าสถานที่ที่เจคระบุมันคือโลกที่มีชื่อว่ามิดเวิลด์ เจคมันก็อึ้งตาค้างไปเลยครับใครมันจะไปเชื่อว่าประตูมิติมันจะมีจริงในโลก หลังจากที่ตั้งสติได้เจคเลยพยายามเดินตรงเข้าไปยังประตูมิติบานนั้น แต่ทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆพื้นไม้ก็เริ่มก่อตัวขึ้นมาจับตัวเจคเอาไว้ ซึ่งดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นปีศาจที่พยายามจะหยุดยั้งไม่ให้เจคเข้าไปในประตูมิติ เจคเลยตะโกนบอกให้ปล่อยเขาไปซะ พลังบางอย่างในตัวของเขาจึงทำให้ปีศาจยอมปล่อยตัวเข้าไป ก่อนที่เจคเนี่ยจะรีบวิ่งเข้าไปยังประตูมิติทันที และไม่นานประตูมิติบานนั้นก็ได้หายไป ในตอนนี้เจคโผล่มาที่ไหนก็ไม่รู้ ที่นั่นเต็มไปด้วยหินดินทราย และดูท่าว่าจะไม่มีอะไรเลยสักอย่าง แต่เจคก็มั่นใจว่าโลกแห่งนี้คือโลกใบที่เขาเคยเห็นในความฝัน เขาจึงตัดสินใจออกเดินสำรวจภายในโลกแห่งนี้ ตัดภาพมาที่ฐานทัพของชายชุดดำ ซึ่งในฉากนี้มันเนี่ยจะทำให้เราได้รู้ครับ ว่าชายชุดดำคนนั้นเขามีชื่อว่าวอเตอร์ โดยเขาได้รับรายงานว่ามีใครบางคนแอบลักลอบใช้ประตูมิติ ซึ่งมันเนี่ยก็คือเจคนั่นเอง ในเวลาเดียวกัน หลังจากที่เจคออกเดินทางมาได้หลายชั่วโมง เจคก็ได้มองไปเห็นกลุ่มควันที่ลอยขึ้นมาจากเนินเขาข้างหน้า เขาจึงคิดว่าที่นั่นต้องมีคนอยู่แน่ๆ เจคจึงตัดสินใจมุ่งตรงไปที่กลุ่มควันที่เขาเห็น ซึ่งพอไปถึงมันเนี่ยก็เป็นอย่างที่เจคคิด เขาได้ไปเจอกองไฟที่เพิ่งจะมอดดับ และข้าวของของใครบางคนที่ลืมทิ้งเอาไว้ เจคมองไปเห็นกระป๋องเก็บน้ำที่วางอยู่ ด้วยความกระหายเขาเนี่ยจึงได้วิ่งไปหยิบมันขึ้นมาดื่มทันที แต่แล้วไม่นาน โรแลนหรืออัศวินปืนไวที่เขาเห็นในความฝันก็ได้โผล่มา เขาจึงถามว่าเจคเป็นใครทำไมถึงแอบมากินน้ำของเขา เจคจึงพยายามขอร้องให้โรแลนใจเย็นก่อนพร้อมบอกว่าเขานั้นเคยฝันเห็นโรแลน จากนั้นเจคเนี่ยจึงนำภาพวาดออกมาให้ดู คุณคืออัศวินปืนไวใช่ไหม เจคกล่าว โรแลนจึงบอกว่ามันไม่มีอัศวินปืนไวอีกต่อไปแล้ว เจคจึงอธิบายต่อว่าก่อนหน้านี้เขาฝันเห็นโรแลนกำลังต่อสู้กับชายชุดดำอยู่ โรแลนจึงคิดว่าเจคเนี่ยอาจจะเป็นพวกของชายชุดดำ เขาเลยพยายามถามเจคว่ามันซ่อนตัวอยู่ไหน แต่เมื่อเจคพิสูจน์ว่าเขาไม่ได้เป็นพวกชายชุดดำจริงๆ โรแลนเนี่ยจึงยอมฟังเขา โดยเจคอธิบายว่าเขามักจะฝันเห็นโลกแห่งนี้อยู่เสมอ จากนั้นเขาเนี่ยจึงนำภาพวาดต่างๆ ออกมาให้โรแลนดู ตอนนี้โรแลนเนี่ยจึงเชื่อแล้วครับ ว่าเจคฝันเห็นโลกแห่งนี้จริงๆ เจคเล่าว่าเขาฝันเห็นโลกของโรแลนมา1 ปีแล้ว เจคเลยถามว่าชายชุดดำเนี่ยเป็นใครกันแน่ โรแลนเลยบอกว่าชายคนนั้นเนี่ยคือพ่อมด ซึ่งในภาพวาดของเจคมันก็จะมีอยู่ภาพวาดหนึ่งที่เขาได้วาดภาพของชายชุดดำและฐานทัพเอาไว้ โรแลนเนี่ยจึงถามเจคว่าในความฝันเจคเห็นชายชุดดำอยู่ในที่แห่งนี้ใช่ไหม เจคเลยตอบว่าใช่ โรแลนเลยกะว่าจะออกเดินทางไปที่นั่นเพื่อหวังจัดการชายชุดดำ แต่ก่อนอื่นเขาเนี่ยจะต้องพาเจคไปหาชนเผ่ากลุ่มหนึ่ง เพื่ออ่านนิมิตหรือความฝันของเจคก่อน จากนั้นเขาเนี่ยจึงออกเดินทางพาเจคไปยังหมู่บ้านของชนเผ่ากลุ่มนั้น ตัดภาพมาที่ชายชุดดำ เขาได้กลับมายังโลกของเจคเพื่อไปเช็คประตูมิติบานที่เจคเปิด โดยเขาได้ไปเจอเศษไม้ที่มีเลือดของเจคติดอยู่ ต่อมาเขาเนี่ยจึงเดินทางไปหาเซเยอร์ หรือลูกน้องที่ทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้าประตูมิติภายในเมืองของเจค โดยชายชุดดำบอกว่ามีคนแอบไปใช้ประตูมิติภายในเมืองแห่งนี้ แถมยังได้ไปสังหารปีศาจที่ทำหน้าที่เฝ้าประตูอีก เขาจึงอยากรู้ว่ามันเป็นใครกันแน่ จากนั้นชายชุดดำจึงนำเศษไม้ที่มีคราบเลือดของเจคไปให้เซเยอร์ตรวจสอบ ซึ่งเซเยอร์นี่มีพลังในการตรวจสอบ DNA หลังจากที่ลองชิม DNA ของเจคดูแล้ว มันเนี่ยจึงรู้ว่านี่เป็นเลือดของเด็กผู้ชาย พลังของเด็กคนนั้นบริสุทธิ์มาก มันจึงสามารถผ่านประตูไปได้ แถมปีศาจเฝ้าประตูก็แข็งแกร่งพอสมควร แต่พลังจิตที่กล้าแกร่งของเด็กคนนั้นก็สามารถเอาชนะมันได้ ซึ่งพอชายชุดดำรู้ว่าเจคเนี่ยเป็นเด็กที่มีพลังจิตที่แข็งแกร่งเอามากๆ เขาเนี่ยจึงต้องการตัวเจค แต่กลับมาที่เจคครับ โรแลนด์ได้พาเขาเดินลัดเลาะเข้ามายังป่าแห่งหนึ่ง ที่นั่นเต็มไปด้วยหมอกหนาที่แทบจะมองอะไรไม่เห็นเลย ในคืนนั้นทั้งสองจึงตัดสินใจปักหลักกันที่สวนสนุกร้างแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ใจกลางป่า ซึ่งเจคนี่ก็แปลกใจมากที่ดันมีสวนสนุกตั้งอยู่ในที่แบบนี้ โรแลนด์เลยบอกว่ามันคือสิ่งก่อสร้างโบราณที่ไม่มีใครรู้จัก จากนั้นเจคจึงเล่าว่าคืนก่อนเขาเนี่ยฝันเห็นว่าโรแลนด์กับชายชุดดำกำลังต่อสู้กัน โรแลนด์เลยอธิบายว่าในวันนั้นชายชุดดำได้บุกไปทำลายหมู่บ้านที่เป็นฐานที่ตั้งสุดท้ายของพวกเขา รวมถึงเข่นฆ่าอัศวินปืนไวไปจนหมด เขาเลยกลายเป็นอัศวินปืนไวคนสุดท้าย จากนั้นก็ตัดกลับมาที่ชายชุดดำ ในตอนนี้เขาเนี่ยได้ไปหาจิลหรือจิตแพทย์คนใหม่ของเจค ซึ่งดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเป็นลูกน้องของเขาครับ เขาจึงต่อว่าเรื่องที่เธอยอมปล่อยให้เจคหนีไปได้ เธอเลยบอกว่าเธอพยายามแล้ว แต่ดูเหมือนว่าเจคจะรู้ตัวซะก่อน ชายชุดดำจะได้ขอชื่อและที่อยู่ของเจคเพื่อหวังจะไปตามจับตัวเขา แต่กลับมาที่เจค เขาได้วาดภาพวงกลมที่เป็นเหมือนแผนที่ออกมาให้โรแลนด์ดู ซึ่งเจคก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร เขาแค่วาดมันออกมาตามความฝันที่เขาเคยเห็น โรแลนด์จึงเล่าว่า ภาพที่เจควาดนั้นมันคือแผนที่ของพหุจักรวาล ที่จะประกอบไปด้วยโลกของเจคและโลกอีกนับล้านใบนับไม่ถ้วน ซึ่งโลกทุกใบจะถูกค้ำจุนโดยหอคอยทมิฬที่จะส่งพลังในการป้องกันและคุ้มกันภัยต่างๆจากสิ่งมีชีวิตภายนอก โดยมันคือหอคอยที่มีมาแต่ช้านาน ซึ่งเจคเนี่ยก็ได้สงสัยในคำพูดของโรแลนด์ที่ว่ามีสิ่งมีชีวิตภายนอก อะไรที่อยู่นอกจักรวาลของพวกเขา โรแลนด์จึงเล่าว่าภายนอกจักรวาลคือความมืดที่ไม่มีสิ้นสุด ที่นั่นล้วนแล้วแต่มีฝูงปีศาจลึกลับที่พยายามจะเข้ามาหาพวกเขา ชายชุดดำต้องการจะทำลายหอคอยเพื่อปล่อยให้ปีศาจเหล่านั้นเข้ามา หากหอคอยทมิฬพินาศ ชายชุดดำจะได้ปกครองโลกที่เต็มไปด้วยปีศาจ นั่นเลยเป็นเหตุผลที่โรแลนด์จะต้องปกป้องหอคอยเพื่อไม่ให้เกิดเรื่องแบบนั้น ในเวลาต่อมา ในขณะที่เจคกับโรแลนด์กำลังนอนหลับ จู่ๆเจคก็ได้ยินเสียงพ่อที่ตายไปของเขา เจคเลยตัดสินใจเดินตามเสียงนั่นไป จนกระทั่งได้ไปเจอกับพ่อของเขาที่กลางป่า พ่อของเจคจึงบอกว่าเขาดีใจที่ได้เจอเจคอีก ลูกโตขึ้นเยอะเลยนะ ซึ่งเจคก็ดูคิดถึงพ่อของเขาเอามากๆ เขาเลยพยายามจะเดินตรงเข้าไปสวมกอดพ่อของเขา แต่ทว่าในตอนนั้นเอง พ่อของเจคก็ได้กลายร่างเป็นปีศาจและพยายามจะเข้ามาทำร้ายเขา แต่โรแลนด์ก็ได้โผล่มาช่วยเจคเอาไว้ได้ทัน โดยเขาได้ชักปืนออกมาลั่นไกใส่ปีศาจตัวนั้นแบบไม่ยั้ง จนสุดท้ายมันเนี่ยจึงยอมล่าถอยไป โรแลนด์จึงเล่าว่ามันเป็นปีศาจที่พยายามจะหลอกล่อเหยื่ออย่างเจคโดยการสร้างภาพลวงตาขึ้นมา จากนั้นโรแลนด์จึงบอกต่อว่าสาเหตุที่ทำให้ปีศาจพวกนั้นหลุดเข้ามาในโลกของเขาได้ มันเกิดจากรอยแยกเล็กๆ ที่จะเกิดขึ้นทุกครั้งหากหอคอยถูกโจมตี หากหอคอยถูกทำลาย ปีศาจอีกนับไม่ถ้วนก็จะสามารถบุกเข้ามาได้ ซึ่งในตอนนั้นเอง จู่ๆก็ได้มีปีศาจอีกตัวโผล่มาเล่นงานโรแลนด์ โรแลนด์จึงบอกให้เจครีบหนีไปซะ โดยเขาได้ถูกปีศาจตัวนั้นเล่นงานจนได้รับบาดเจ็บที่แขน ก่อนที่มันเนี่ยจะเปลี่ยนเป้าหมายไปวิ่งไล่ตามเจค เจคที่รู้แบบนั้นเนี่ยก็ชิบหายแล้วครับ เขาจึงรีบใส่เกียร์หมาวิ่งเข้าไปหลบที่ซากสวนสนุก โรแลนด์จึงอาศัยจังหวะนั้นยิงปืนปิดฉากมันจนสิ้นใจไป ในเวลาต่อมา แต่มาที่แม่กับพ่อเลี้ยงของเจคทั้งสองได้ไปแจ้งความเรื่องที่เจคหายตัวไป แต่ทว่าหลังจากที่ทั้งสองกลับมาถึงบ้านพวกเขาก็ได้เจอกับชายชุดดำ แม่ของเจคเนี่ยจึงรู้ทันทีว่าเขาคือคนที่อยู่ในภาพวาดของเจค ชายชุดดำจึงได้ใช้เวทมนต์สาปให้พ่อเลี้ยงของเจคหยุดหายใจ ก่อนที่เขาจะใช้เวทมนต์ตรวจสอบดูภายในห้องของเจคและได้รู้ว่าเจคนั้นมีพลังมองเห็นนิมิตจนสามารถวาดภาพต่างๆภายในโลกของเขาขึ้นมาได้ แต่กลับมาที่เจคกับโรแลนด์ เช้าวันต่อมาทั้งคู่ก็ยังคงออกเดินทางเพื่อไปยังหมู่บ้านของพวกชนเผ่า จนสุดท้ายทั้งสองเนี่ยก็ได้มาถึง พวกเขาได้รับการต้อนรับจากคนในหมู่บ้านเป็นอย่างดี โรแลนด์จึงถามว่าในหมู่บ้านแห่งนี้เนี่ยมีใครที่มีพลังญาณที่แข็งแกร่งที่สุด หญิงสาวคนหนึ่งจึงออกมาบอกว่าเธอเอง ซึ่งเธอคนนี้มีชื่อว่าอาล่า เขาจึงนำภาพวาดของเจคที่วาดฐานทัพของชายชุดดำออกมาให้เธอดูพร้อมบอกว่าเขาอยากรู้ว่ามันตั้งอยู่ที่ไหน ในเวลาเดียวกันชายชุดดำได้กลับมาที่ฐานทัพของเขา โดยเขานั้นต้องการจะทำลายหอคอยทมิฬชายชุดดำเลยจำเป็นต้องออกไปตามจับพวกเด็กๆเพื่อดึงเอาพลังงานบริสุทธิ์ในตัวของเด็กพวกนั้นไปใช้ในการทำลายหอคอย ซึ่งที่ผ่านมาเขาเนี่ยได้ตระเวนไปจับตัวเด็กมากมายมาดึงเอาพลังงานไปทำลายหอคอยทมิฬ ลูกน้องของชายชุดดำได้รายงานว่าพวกเขาเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายมากมายให้กับหอคอยนั่นแต่มันก็ยังคงไม่พังลงสักที ชายชุดดำเลยบอกว่าตอนนี้เขาเนี่ยเจอเด็กที่มีพลังมากพอที่จะสามารถทำลายหอคอยทมิฬได้แล้ว ซึ่งมันเนี่ยคือเจคนั่นเองครับ เขาเลยต้องการจะไปตามจับตัวเจคเพื่อหวังดึงเอาพลังในตัวของเจคไปทำลายหอคอยซะ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าเจคซ่อนตัวอยู่ไหนเขารู้แค่ว่าเจคกำลังออกตามหาโรแลนด์เรืออัศวินปืนไวคนสุดท้าย ซึ่งโรแลนด์เนี่ยมีความสามารถในการต้านทานพลังเวทของเขาได้โรแลนด์จึงกลายเป็นศัตรูที่น่ารำคาญสำหรับเขา ชายชุดดำเลยสั่งให้ลูกน้องไปตามหาตัวเจค แต่กลับมาที่เจคครับ ดูเหมือนว่าบาดแผลที่โรแลนด์ได้รับจากปีศาจมันจะสาหัสพอสมควร พวกชาวบ้านเลยบอกให้เขาไปพักผ่อนก่อน ส่วนทางด้านของอาร่าหลังจากที่เธอได้พบกับเจคเธอจึงบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยเห็นใครที่มีพลังแกร่งกล้ามากเท่าเจคมาก่อน ซึ่งเจคก็ไม่เข้าใจว่าอาร่ากำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ เธอจึงอธิบายว่ามันคือพลังจิตมีมนุษย์เพียงไม่กี่คนที่เกิดมาพร้อมพรสวรรค์แบบนี้และส่วนมากมันเนี่ยจะอยู่ลึกจนเจ้าของพลังไม่รู้ตัวว่ามีมัน เจคมีพลังจิตที่สูงมากเขามีความสามารถที่เธอเองก็ไม่อาจเข้าใจได้ อาร่าได้บอกต่อว่าพลังของเจคมันอยู่เหนือธรรมชาติมันเลยทำให้เขาสามารถเห็นต่างโลกได้ โรแลนด์จึงถามถึงเรื่องฐานทัพของชายชุดดำว่ามันอยู่ไหน อาร่าเลยบอกให้เจคตั้งสมาธิเพื่อส่งภาพนิมิตในหัวมาให้เธอเห็น โดยเธอได้ใช้พลังของเธอในการเชื่อมจิตกับเจคเพื่ออ่านภาพนิมิตในหัวของเขา อาร่าเนี่ยจึงเริ่มเห็นภาพนิมิตต่างๆที่เจคเคยฝันถึง จนสุดท้ายเธอเนี่ยก็ได้รู้ว่าฐานทัพของชายชุดดำมันตั้งอยู่ในดินแดนทางทิศเหนือ ซึ่งหากจะไปที่นั่นมันก็อาจต้องใช้เวลาเดินทางมากถึง6 เดือน ทางเดียวที่จะไปถึงที่นั่นได้โดยทันทีคือการใช้ประตูมิติ เขาเลยพยายามขอให้อาร่าช่วยพาเขาไปยังประตูมิติของหมู่บ้าน แต่ทว่าเธอเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยเพราะหากเขาเปิดใช้ประตูมิติเมื่อไหร่พวกชายชุดดำก็จะรู้ตำแหน่งของพวกเขามันจึงอาจเป็นอันตรายเกินไปสำหรับคนในหมู่บ้าน ด้วยความที่ไม่มีทางเลือกโรแลนด์เลยกะว่าจะออกเดินทางไปที่นั่นโดยการออกเดิน เจคเลยถามโรแลนด์ว่าพวกมันกำลังพยายามตามจับตัวเด็กๆจากโลกต่างๆอยู่ใช่ไหม เจคเล่าว่าพวกมันเนี่ยเคยพยายามไปตามจับเขาที่นิวยอร์กงั้นแปลว่าพวกมันก็น่าจะมีฐานอยู่ที่นิวยอร์กเช่นกัน ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นโรแลนด์เลยกะว่าจะเดินทางไปที่เมืองของเจคเพื่อตามหาฐานทัพของพวกมันในนิวยอร์กเขาจึงขอร้องให้อาร่าช่วยพาพวกเขาไปส่งที่โลกของเจค อาร่าเลยพาทั้งสองไปคุยกับหัวหน้าหมู่บ้านเพื่อขอให้เขาช่วยเปิดใช้งานประตูมิติ แต่ถ้าว่ามันเนี่ยก็มีชาวบ้านบางส่วนที่ไม่เห็นด้วยเพราะพวกเขาเนี่ยมีกฎอยู่ว่าจะไม่มีทางเปิดใช้งานมันเด็ดขาดนอกเสียจากว่าหมู่บ้านแห่งนี้จะมีอันตราย หากเปิดใช้ประตูพวกมันเนี่ยจะรู้ตำแหน่งของพวกเขาและบุกมาแน่ หัวหน้าหมู่บ้านเลยบอกว่าตามกฎพวกเขาเองก็ไม่สามารถขัดคำสั่งอัศวินปืนไวได้เช่นกันเพราะอัศวินปืนไวเป็นผู้ที่คอยปกป้องหอคอย แต่ชาวบ้านบางคนก็ไม่เชื่อว่าโรแลนด์เนี่ยคืออัศวินปืนไวตัวจริงพวกเขาเลยขอให้อาร่าใช้พลังอ่านใจเพื่อตรวจสอบดูว่าโรแลนด์เนี่ยเป็นอัศวินปืนไวตัวจริงหรือเปล่า ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่าโรแลนด์คืออัศวินปืนไวคนสุดท้าย ชายชุดดำได้บุกไปสังหารอัศวินปืนไวทุกคนจนเหลือแค่โรแลนด์เป็นคนสุดท้ายตอนนี้ภายในใจของโรแลนด์จึงเต็มไปด้วยความเครียดแค้น หน้าที่ของอัศวินปืนไวคือการปกป้องหอคอย แต่โรแลนด์ก็บอกว่าเขาแพ้สงครามโลกแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยความมืด การพยายามต่อสู้กับพวกมันก็เหมือนการเอาชีวิตไปทิ้งแต่ก่อนตายเขานี่ต้องแก้แค้นให้ได้ ต่อมาทุกคนจึงทำการเปิดประตูมิติให้กับโรแลนด์เพื่อส่งเขาและเจคกลับไปยังโลกที่เจคจากมา แต่ทว่าในเวลาเดียวกันลูกน้องของชายชุดดำก็ได้แอบบุกเข้ามายังหมู่บ้าน โดยพวกมันได้แอบไปทำการตัดไฟฟ้ามันเลยทำให้ประตูมิติเกิดปิดตัวลง โรแลนด์เลยพอจะเดาออกว่าพวกมันน่าจะบุกมาถึงหมู่บ้านแห่งนี้แล้วเขาเลยบอกให้เจครีบไปหาที่ซ่อนตัวก่อน โดยพวกมันได้โผล่ไปไล่สังหารผู้คนในหมู่บ้านเพื่อตามจับตัวเจค โรแลนด์เลยจำเป็นต้องออกไปจัดการพวกมัน ซึ่งเขาก็ได้โชว์ skill จัดการพวกมันไปได้มากมาย โดยปืนของโรแลนด์เป็นปืนศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกหลอมขึ้นจากดาบเอ็กคาลิเบอร์ และไม่นานโรแลนด์ก็สามารถจัดการพวกมันได้สำเร็จ แต่จากการต่อสู้เมื่อกี้มันจึงทำให้อาการเจ็บแผลของโรแลนด์กำเริบขึ้นมาอีกครั้ง อาร่าเลยบอกให้ทั้งสองรีบเข้าไปยังประตูมิติซะก่อนที่พวกมันจะพากันแห่มาอีกรอบ โรแลนด์กับเจคจึงรีบเข้าไปยังประตูมิติทันที โดยทั้งสองได้โผล่มายังห้องทำอาหารภายในร้านอาหารแห่งหนึ่ง ทั้งคู่จะรีบหนีออกมาจากที่นั่น เจคเลยคิดว่าตอนนี้เขาควรจะหาทางรักษาบาดแผลของโรแลนด์ก่อน เจคเลยตัดสินใจพาโรแลนด์ไปยังโรงพยาบาลเพื่อรักษาบาดแผล และเมื่อหมอได้ตรวจดูอาการบาดเจ็บของโรแลนด์แล้ว พวกหมอเนี่ยจึงบอกว่าแผลของเขาติดเชื้อ พวกเขาเลยอยากจะให้โรแลนด์พักรักษาตัวอยู่นี่เพื่อรอดูอาการไปก่อน แต่โรแลนด์ก็ไม่ยอมฟังเพราะเขาไม่มีเวลาแล้ว เขาจึงตัดสินใจหนีออกมาจากโรงพยาบาล ในเวลาต่อมา โรแลนด์กับเจคจึงต้องรีบไปออกตามหาประตูมิติเพื่อใช้เดินทางไปยังฐานทัพของชายชุดดำ ซึ่งที่เมืองนิวยอร์กแห่งนี้มันก็เป็นสถานที่ที่ใหญ่มาก แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็จำเป็นจะต้องตามหามันให้เจอ แต่กลับมาที่หมู่บ้าน โดยชายชุดดำได้บุกมาหาอาร่าที่หมู่บ้านของเธอ เขาจึงใช้เวทมนต์เพื่อบังคับให้อาร่ายอมบอกว่าเจคหนีไปที่ไหน หลายชั่วโมงต่อมา เจคเนี่ยจึงมีความคิดดีๆขึ้นมาได้ โดยเขาได้พาโรแลนด์ไปออกตามหาชายจรจัดตอนต้นเรื่องจนเจอ เพราะเจคคิดว่าชายจรจัดคนนั้นจะต้องเป็นคนที่รู้เรื่องประตูมิติแน่ๆ เพราะก่อนหน้านี้เขาเคยบอกให้เจคระวังเรื่องคนที่จะโผล่มาจับตัวเด็กอย่างเจคไป เจคเนี่ยจึงถามชายจรจัดคนนั้นว่าเขาเป็นพวกของชายชุดดำใช่ไหม ชายจรจัดเลยบอกว่าเขาสูญเสียพลังของเขาไป ซึ่งหลังจากที่ชายจรจัดบอกว่าเขาสูญเสียพลังของเขาไป เจคเนี่ยจึงรู้ทันทีครับว่าชายจรจัดคนนั้นน่าจะเคยเป็นหนึ่งในเด็กที่พวกมันจับตัวไป เขาเลยถามว่าคุณพอจำได้ไหมว่าพวกมันพาคุณไปที่ไหน แต่ชายจรจัดก็ไม่ยอมบอก เพราะดูเหมือนว่ามันเนี่ยจะเป็นความทรงจำที่เขานั้นอยากจะลืม เจคจึงตัดสินใจใช้พลังของเขาในการอ่านความทรงจำของชายจรจัด ซึ่งในขณะที่เจคกำลังใช้พลังอยู่นั้น โรแลนด์ก็รีบเตือนให้เจคอย่าใช้พลัง เพราะชายชุดดำเนี่ยสามารถตามรอยเจคจากพลังของเขาได้ เจคเลยจำเป็นต้องพาโรแลนด์กลับไปที่บ้านของเขาก่อน ซึ่งพอกลับมาถึงบ้าน เจคเนี่ยก็ได้เจอกับทิมมี่ เขาจึงถามว่าเจคหายไปไหนมาตั้งหลายวัน แต่เจคเนี่ยก็ไม่มีเวลามาเล่า ตอนนี้แม่ของเขาต้องเป็นห่วงอยู่แน่ ทิมมี่เลยบอกว่าเขาไม่เห็นแม่กับพ่อเลี้ยงของเจคมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว โดยพอเจคเปิดประตูเข้าไปในบ้าน เขานั้นก็ได้พบกับร่างของพ่อเลี้ยงที่นอนกองอยู่ ส่วนแม่ของเจคก็ได้หายตัวไป จากนั้นจู่ๆพลังของเจคก็ทำให้เขาได้รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นี่ ซึ่งดูเหมือนว่าแม่ของเจคเนี่ยจะถูกชายชุดดำจัดการจนกลายเป็นเถ้าถ่านไปซะแล้ว เจคที่รู้แบบนั้นเนี่ยจึงเสียใจมาก ตอนนี้เขาไม่เหลือใครอยู่แล้ว โรแลนเลยสัญญาว่าเขาเนี่ยจะแก้แค้นให้แม่ของเจคเอง แต่เจคก็ไม่ต้องการให้โรแลนด์ทำแบบนั้น เพราะหน้าที่ของโรแลนด์คือการปกป้องหอคอยไม่ใช่การแก้แค้น จากนั้นเจคเนี่ยจึงบอกว่าเขารู้แล้วว่าประตูมิติของพวกมันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ร้านที่มีชื่อว่าดิกซี่พิก เขารู้ได้จากตอนที่เขาเข้าไปอ่านความทรงจำของชายจรจัด และจากคำพูดของเจค มันจึงทำให้โรแลนด์ได้เริ่มตระหนักได้ถึงหน้าที่ของเขา ก่อนเริ่มออกเดินทาง เขาจึงได้พาโรแลนด์ไปยังร้านขายอาวุธ เพื่อเตรียมกระสุนไปจัดการกับพวกชายชุดดำ แต่ทว่าหลังจากที่เจคเดินออกจากร้านไป ชายชุดดำเนี่ยก็ได้โผล่มาต่อหน้าของโรแลนด์ โดยเขาได้ใช้เวทมนต์ปิดล็อกร้านแห่งนี้เอาไว้ให้เหลือเพียงแค่เขาและโรแลนด์ โรแลนด์เลยบอกให้เจครีบหนีไปซะ ซึ่งเขาเนี่ยก็รู้ดีครับว่านี่ไม่ใช่ชายชุดดำตัวจริง มันได้ใช้เวทมนต์จำแลงร่างกายเพื่อพยายามจะปั่นหัวเขา ในเวลาเดียวกัน เจคเนี่ยก็พยายามจะหนีจากเหล่าลูกน้องของชายชุดดำที่พยายามตามจับเขา แต่ทว่าสุดท้ายเจคเนี่ยก็หนีไม่รอดถูกพวกมันจับตัวไปได้ ต่อมาเจคจึงถูกพวกมันพาตัวมาที่ร้านดิกซี่พิกหรือฐานอีกแห่งของพวกมัน ชายชุดดำจึงรีบพาตัวเจคไปยังฐานของมันทันที ในเวลาเดียวกัน ไม่นานโรแลนด์เนี่ยก็ได้บุกมาถึงที่ร้านดิกซี่พิกแล้ว โดยเขาสามารถจัดการกับลูกน้องของชายชุดดำที่เฝ้าอยู่ข้างนอกไปจนหมด ก่อนที่เขาจะตัดสินใจบุกเข้าไปช่วยเจค ซึ่งในจังหวะที่พวกมันกำลังจะพาตัวเจคเข้าไปยังประตูมิติ โรแลนด์เลยพยายามจะโผล่เข้าไปช่วย เรียกได้ว่าเขาเนี่ยได้โผล่ไปกลางดงของพวกมันนับสิบเลยครับ มันเลยทำให้โรแลนด์เสียเวลาในการจัดการพวกมันที่โผล่เข้ามาขวาง ทำให้ชายชุดดำเนี่ยสามารถพาตัวเจคกลับไปยังฐานทัพของมันได้ก่อน จากนั้นมันเนี่ยจึงไม่รอช้ารีบพาเจคเข้าไปยังเครื่องส่งพลังงาน เพื่อหวังใช้พลังในตัวของเขาแปลงเป็นลำแสงในการทำลายหอคอยทมิฬ ส่วนทางด้านของโรแลนด์เขาได้โชว์ skill สาดกระสุนใส่พวกมันแบบไม่ยั้ง เรียกได้ว่ากระสุนทุกนัดที่เขายิงออกไปเนี่ยมันแม่นเหมือนจับวางไม่มีผิด โรแลนด์ทุ่มสุดกำลังเพื่อจัดการพวกมันทุกคนให้สิ้นซาก ในเวลาเดียวกันชายชุดดำจึงเริ่มเปิดใช้งานเครื่องส่งพลังงาน เครื่องนั่นจึงเริ่มดูดพลังในตัวของเจคออกมา เพื่อแปรเปลี่ยนไปเป็นพลังทำลายทันที เจคจึงพยายามต่อต้านเครื่องนั่น โดยเขาได้ใช้พลังเปิดประตูมิติของพวกมัน เพื่อหวังให้โรแลนด์ตามมาช่วยเขา ชายชุดดำเลยจำเป็นต้องออกไปจัดการโรแลนด์ด้วยตัวของเขาเอง โรแลนด์จึงไม่รอช้า เขาได้ชักปืนมายิงกระหน่ำใส่ชายชุดดำทันที แต่ชายชุดดำก็สามารถใช้ก้อนหินออกมากันกระสุนเหล่านั้นเอาไว้ได้ การต่อสู้ของทั้งสองจึงเริ่มต้นขึ้น โดยชายชุดดำได้ใช้เศษกระจกโจมตีใส่โรแลนด์จนโรแลนด์ได้รับบาดเจ็บที่มือ โรแลนด์จึงรีบวิ่งไปซ่อนตัว และเมื่อเห็นว่าการโจมตีแบบตรงๆมันไม่ได้ผล โรแลนด์จึงตัดสินใจยิงกระสุนไปที่กำแพง เพื่อให้กระสุนเหล่านั้นชิ่งไปโดนชายชุดดำ แต่ทว่าชายชุดดำเนี่ยก็สามารถใช้มือเปล่าในการรับกระสุนเหล่านั้นเอาไว้ได้ ก่อนที่เขาจะเริ่มใช้นิ้วดีดกระสุนพวกนั้นกลับไปให้โรแลนด์จนโรแลนด์พลาดท่าทำปืนหลุดมือ ชายชุดดำจึงอาศัยจังหวะนั้นโยนเหล็กอัดเข้าที่ตัวของโรแลนด์และได้บังคับให้ซากตึกตกลงมาทับตัวของเขา โรแลนด์จึงกลายเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไป จากนั้นชายชุดดำเลยกะว่าจะปิดฉากโรแลนด์ซะ เจคจึงได้ใช้พลังจิตบอกให้โรแลนด์ลุกขึ้นมา โรแลนด์ที่พอจะมีสติ เขาจึงรีบเอื้อมมือไปหยิบปืนที่อยู่ตรงหน้า และใช้มันยิงตรงไปที่ชายชุดดำทันที ซึ่งในจังหวะที่ชายชุดดำกำลังเพ่งสมาธิเพื่อหวังรับกระสุนนัดนั้น โรแลนด์ก็ได้ยิงกระสุนอีกนัดออกไป เพื่อให้มันพุ่งไปชนกระสุนนัดแรก จนเปลี่ยนวิถีพุ่งเข้าไปที่หัวใจของชายชุดดำ จากนั้นโรแลนด์จึงรีบสาดกระสุนใส่ชายชุดดำอีกไม่ยั้งเพื่อเป็นการดับลมหายใจของเขา โดยหลังจัดการชายชุดดำได้ โรแลนด์จึงยิงใส่เครื่องส่งพลังงานเพื่อปลดปล่อยเจค เจคเนี่ยจึงรีบวิ่งกลับมาหาเขา ก่อนที่โรแลนด์จะตัดสินใจยิงทำลายเครื่องส่งพลังงาน มันจึงได้ระเบิดไปพร้อมฐานทัพของชายชุดดำ ทั้งสองจึงสามารถปกป้องหอคอยได้สำเร็จ จากนั้นทั้งสองจึงรีบหนีออกมาจากร้านดิกซี่พิก โดยหลังจากที่สามารถช่วยหอคอยเอาไว้ได้ เจคเนี่ยจึงพาโรแลนด์ไปเลี้ยงฮอทดอกเพื่อเป็นการตอบแทนในการช่วยชีวิตเขา โรแลนด์จึงบอกว่าเขาเนี่ยจะต้องกลับไปที่โลกของเขา นายรู้ใช่ไหม ซึ่งเจคเนี่ยก็ดูเศร้าอยู่ไม่น้อย ที่เขานั้นจะต้องจากลากับโรแลนด์ โรแลนด์เนี่ยจึงตัดสินใจชวนเจคไปอยู่ด้วย เพราะที่นี่เจคเนี่ยไม่เหลือใครอยู่แล้ว แถมอีกอย่างเขาเนี่ยก็อยากจะให้เจคมาช่วยเขาด้วย เจคพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยจึงตอบตกลงทันที จากนั้นทั้งสองจึงพากันเดินตรงไปยังประตูมิติอีกบาน เพื่อกลับไปยังโลกของโนแลน จากนั้นหนังก็ได้ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ และหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไปทั้งหมด 5.6 คะแนน ส่วนเว็บมะเขือเน่าก็ได้คะแนนจากนักวิจารณ์ไป 15% ส่วนคะแนนจากคนดูก็ได้ไปทั้งหมด 45% ครับ เช่นเคยครับ ถ้าหากว่าคุณชอบคลิปนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ